Grace Apinpitcha
สวัสดีค่ะน้องแกน
สวัสดีค่ะ
หนูอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้นะคะหนูอยู่ที่ ญี่ปุ่นค่ะ เมืองอะไรนะจำไม่ได้
เออ เมืองนะฮะฮะ
นะฮะ
นะฮะเกาะโอกินาวา
ใช่ค่ะ
อืมโอเค
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในช็อปแห่งหนึ่งแล้วซึ่งมันอยู่ในถนนช้อปปิ้งอะค่ะ
อ่าย่านดาวทาวน์ของเมืองนะฮะ
ข้างนอกอะมันเป็นแบบตู้กาชาปองแพงๆเราก็เลยเดินเข้ามาถึงข้างในสุด
แล้วหนูจะทำอะไรวันนี้ อ๋อ เหรอ
แล้วเราก็เจอตู้กาชาปองที่มันน่ารักและถูก
<laughs> อ๋อไหนไหนมีอะไรบ้างช่วยพาดูให้หน่อยค่ะ
มาเริ่มจาก
เอาตรงไหนก่อนเอาตรงไหนก่อน
อันนี้นะคะเป็นคาทาซี
อุ้ยไหนไหนไหนอันนี้อันเท่าไหร่ฮะ
200 เยนค่ะก็ตกทั้งหมด
200 เยนแต่มันอันเล็กๆเองนะจริงๆแล้วอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ แต่ว่าหนูแอบเล็งไว้แล้วอันนึงด้วย
เออจริงเหรอ
ใช่ แล้วก็ข้างล่างนะคะ
อ่ะ
ก็จะเป็นรถ แต่ว่าถ้าครบเซตนี่ก็จะแบบว่าต่อได้เลยแบบเอามาเล่น
โอ้แต่ว่ามันก็สุ่มนะบางทีเราก็จะไม่ได้อย่างที่เราอยากได้ก็ได้นะ
ใช่ อันนี้เป็นแบบว่าดราก้อนบอลนะคะ แต่ว่า ทั้งหมดเนี่ยข้ามไปเถอะค่ะ เรามาข้าม
ทำไมคะ
มาถึงอันที่หนูชอบ
นี่มีโมดเอ็กค่ะมี
นี่
ซูโม่เหรอฮะ
หนูจะบอกว่าหนูอยากได้อันนี้น่ารัก
ซูโม่แม่พ่อลูกอ่อนฮะ อันนี้คืออะไรคะ
เป็นแบบว่า
ขนมเหรอคะ
นก
กินได้จริงเปล่าอ่ะ
กินไม่ได้
เหรออยากได้อันนี้เหรออ่ะ
ใช่ค่ะ กับอันเนี้ยมันมีแบบสีชมพูชมพูไงหนูก็จะหยอดตู้นี้ดีกว่า
ทำไง อ๋อ
อยากได้เซตนี้อ่ะ
โอ้แต่อันนึงนั้นตั้ง200ถ้ากับอันนึงก็60ถ้า200เยนเท่ากับ60 บาท
ก็ที่เมืองไทยมัน150 บาทต่อลูกนะ150
65บาท อ๋อเหรออ๋อถือว่าประหยัดกว่าอ่ะ
ฉะนั้นหนูก็ จะหยอด
วิธีการค่ะนี่เขามีเอาแบงค์พันเข้าไปตรงนี้ค่ะนี่แบงค์พันเข้าไปตรงนี้
นี่
แล้วมันจะเหรียญจะออกมาเอง อ่ะ โอ้ มาเต็มเลยเก็บไม้ครบนะฮะลูก
ใส่ ครบค่ะ
โอเคอ่ะไปอันไหนจะหยอดอันไหนเอา
อ่ะป๊าป๊าฝากไว้ก่อน
เออเออเอาไป1,000 เยนนะอ่ะ
หนูก็ จะหยอด
แล้วพวกนี้ไม่น่ารักเหรอเนี่ยพวกหมาเหมอเนี่ยฮะ
ก็
ดูดิมันอยู่ใน
เดี๋ยวค่อยกลับไปจ่าย
<laughs> ทำไมหัวทิ่ม
เดี๋ยวค่อยกลับไปจ่ายป๊าป๊ามามาที่บ้านแล้วกันนะหนูจะหยอดทั้งหมด
โอเคโอเคแถวนี้ เดี๋ยวนะแถวนี้ก็จะม
มัน300 เยนเนาะ
ี มิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์อ๋อแถวนี้300เยนเหรอ
ใช่ค่ะแต่มันก็มีบ้างแหละ
อ๋อมันแพงใช่ไหม อังปังแมนจะหยอดอะไร
มา เรามาหยอดตู้นี้ดีกว่า
หยอดตู้นี้นะคะ
หยอดตู้นี้ อันนี้200 เยน
200เยนเนี่ยหยอดเลยค่ะ
นั่งลงไป
นั่งเลยนะ
เราต้องหมุนอีก หนึ่ง สอง
โอ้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 มาแล้ว
ลงมาแล้ว นี่
เอ้ยได้ตัวอะไรนี่อยากได้ตัวอะไรบอกก่อน
อยากได้ตัวนี้แต่ว่าดูแล้วมันไม่ใช่อ่ะ
อยากได้ตัวนี้
มันได้ตัวเนี้ย
นกเหรอมันคือนกป่ะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะ น่ารักเหมือนกัน
อ่าได้ตัวไหนอะแกะออกมาสิ
หนูจะเก็บ กาชาปองไปด้วยนะไข่
ตัวไหนดี
ได้ตัว
แพงมากเลยนะไข่อันหนึ่งนี่สนุกแกะหรืออยากสนุกอยากได้กันแน่เนี่ยฮะ
ทั้งอยากได้ทั้งสนุกแกะ
อ่า
นี่ มา เปิดเลยได้พวงกุญแจนก
โอ้ยน่ารักเออมันก็น่ารักอยู่นะ60
อุ้ยนก cockatiel ก็น่ารักอยู่
บาทก็โอเคอยู่
โอเคค่ะ นี่น่ารักมากเลยเดี๋ยวหนูเอาไปห้อยกระเป๋าเลย
อืม ฮะห้อยกระเป๋าเลย
เอาไปห้อยกระเป๋า แต่ถ้ามันหายไปแล้วก็นะอันนั้นแหละไม่สนุก
เอออย่าระวังโป๊นะคะอ่าโอเค
อ่ะ
จะหยอดอีกอันด้วยป่ะ ฮะ
จอดอีกอันแต่ว่ากำลังดูเอาอันที่เป็น200 เยนก็พอ
อันไหนทอง100 เยนอันไหนดี
น้องหมีอันนี้ก็น่ารักนะแต่ขอส่อง
เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะได้อย่างที่เราชอบไหมอ่ะ
ก็มันก็เป็นการเสี่ยงดวงแต่มันก็จะไม่ใช่เหมือนแบบว่าตู้คีบตุ๊กตาค่ะอันนี้ก็คือเสี่ยงว่าจะได้หรือไม่ได้
อ่าแต่นี้เสี่ยงว่าจะได้อย่างที่เราชอบหรือเปล่า
อันนี้คือเสี่ยงว่าจะได้อันที่เราชอบหรือเปล่า นี่นะคะเรามาดูกันค่ะว่า อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคือแพ็กแมน อะไร ก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
ร้านอันนี้เป็นหินค่ะ
อ๋อโอเค ได้ไหนกันแน่นี่
เฮ้ยอันนี้มันต้อง300 เยนอ่ะ แต่มันน่ารักมากเลยนะ
เอาไงอ่ะ
เด็กอะ
อันละ90 บาทอ่ะ300 เยนนี่90 บาทประมาณนี้ นี่ก็อยากได้แต่ว่าก็ยืนหมุนอยู่นั่นแหละฮะ เป็นไงเอาไง
อยากนกอีกตัว
เอานกอีกตัวเลยเหรอ
ใช่
อ่าอ่า
ขอให้ไม่ได้ตัวซ้ำเถอะ
<laughs> ถ้าตัวซ้ำแล้วสวยเลยนะ ฮะ
ว้าน่ะ
ตัวซ้ำหรือเปล่ามาลุ้นกันเอา
เดี๋ยวกลับไปจ่ายปลา120
เออเออเอออ่ะ
ไม่ได้ตัวซ้ำนะ
<laughs>
ไม่ได้ตัวซ้ำนะ ขอเธอขอตัวนี้ เฮ้ยไข่ของป้า เฮ้ย
ใช่ตัวที่อยากได้ไหม
เฮ้ยได้ตัวนี้
เออ ใช่เลยเหรอ
ดูข้างในแล้วไม่ใช่สีชมพู
อ๋อไม่ใช่อยากได้อยู่ดี
แต่ว่า
ก็น่ารักอยู่
มันก็น่ารักน่ารักกันค่ะ
<laughs> อ่ะแกะไหมแกะไหม
นี่มันคือไอแบบเดียวกับที่หนูอยากได้แต่ว่ามันแค่คนละสีกัน
อ๋อ
ป้าค่ะเอาเหรียญกลับไปค่ะ
อ่ะอ่ะ
หนูกำเป็นเหรียญอุ่นเลย
<laughs> ลุ้น ลุ้นจัด พอแล้วแล้ว
ก็ยัง หนูจะบอกว่าไอ้ไข่พวกนี้นะทำไมไอ้ตัวที่แบบมันเกรียนๆอ่ะมันจะแพงนะแต่ไอ้ตัวที่มันน่ารักน่ารักมันจะถูกอ่ะ
<laughs> ไม่รู้สิ
ทำไมอ่ะ ดูสิคะ ไอ้ตัวเนี้ยก็น่ารักตัวเนี้ยก็น่ารัก
อืม
มันถูกกว่าไอ้พวกแบบ
ไม่ถ้ามันมีลิขสิทธิ์เมื่อไหร่มันจะแพงเกสเข้าใจป่ะถ้ามันดังเมื่อไหร่ถือว่ามันจะแพงทันทีแต่ถ้าไม่ดังมันจะไม่แพง
ก็ ไม่ต้องให้มันแพงอ่ะดีแล้ว
เออเอออ่ะแกะเร็ว
ตอนนี้นะคะแกะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแปะ กระโปรงค่ะ
อ่ะ
<laughs> นี่เปิดออกมานะคะ
ชิง
เฮ้ย ไม่ใช่โมจิ
เอา
เป็นนี่ในซุปมิโซะแทน
ไหน
เป็นอันเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ใกล้ๆได้นะ
อ๋อ
ถ้วยข้างในถ้วยอ่ะ
我也想玩一个。
ข้างในน่าจะมีแบบ เป็นแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เป็นเครื่องอะไรข้างในก็
你先给他好了，
ไม่รู้นะคะ เดี๋ยว แกะให้ดูค่ะ
อ่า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 
คัดก่อน
ไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยอ่ะ
เขาห่อมาให้แน่นหนามากอ่ะ
อ๋อ เออมองไม่ค่อยเห็นนะอ่ะ
ใช่ แป๊บหนึ่งวางนี้ไว้
อุ้ยอุ้ยตกตกเกสโทษโทษโทษ200 เยนอ่ะมา
400 เยนแล้วตอนนี้
400 เยนแล้วตอนนี้เอ้า เดี๋ยวสักพักก็จะกลายเป็น1,000 เยน อ่ะ
เฮ้ย พอแล้วทริปนี้ ได้ของก็พอแล้วทริปที่แล้วอ่ะร้าน100 เยนหมดไป 1,300 บาทค่ะ
อ่ะ
ก็ตอนนี้ก็เลยมีงบแค่นี้แหละ อุ้ยมีนกน้อยอยู่ด้วยอ่ะ
นกน้อย
กับซุปมิโซะ
ไหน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 แบมือเฉยๆดูอ๋อเปิดฝาซุปได้ แล้วนกมันมากินเหรออ๋อวางอีกทีนึงไหนไหนวาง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 
เขาสามารถวางนะ นี่นะ
อ๋อ
เขาจะมีรอยเท้านกอยู่ด้วยนะคะ
อ๋อรอยเท้านกอยู่ด้วย
นี่ดูค่ะ จะมีหลุมวางนก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มัน60 บาทนี่มันคุ้มไม่คุ้ม
น่ารัก
<laughs> น่ารักอ่ะน่ารักก็น่ารักอ่ะ
นี่ปิดฝา นกปิดไม่ได้ค่ะ
อ่ะชอบตัวไหนมากกว่ากัน
ชอบตัวนี้
แล้วเพื่อนๆว่าตัวไหนชอบมากกว่ากันเอามาสองตัวมาเทียบกันสิ
แต่ว่า ใช่ค่ะ นี่เดี๋ยวเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ
อ่ะวางวางไว้วางไว้ เอาวางไว้วางไว้
ตรงนี้หนึ่งตัว
นี่มีขวานะคะ
กับอีกตัวยังไม่ได้แกะค่ะ อีกตัว
ตัวอยู่ในนี้อ๋อ นี่อีกตัวหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
เกตเกตเกตว่าแบบตั้งให้มันใกล้ๆกันหน่อยฮะ นี่ใครว่าตัวไหนน่ารักกว่าตัวซ้ายหรือตัวขวา
อันนี้เหมือนแบบเกาะขนมแม่มดนะ
แต่ป๊าป๊าว่าซ้ายซ้ายสวยกว่าซ้ายมันเก๋อะ
ใช่มันอยู่
แต่ขวามีประโยชน์กว่าแต่เอาไปตั้งโชว์ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ น่ารักทั้งคู่เลย
น่ารักทั้งคู่เลย120 บาทโอ้ <laughs> น่ารัก120อ่ะโอเคอย่าลืมติดตามน้องเกรซด้วยนะคะ
ก็ ใช่ค่ะ ใครอยากให้หมุนอีกนะคะ อยากให้หนูเสียตังค์อีกก็คอมเมนต์กันมาเยอะ
<laughs> เอานึกว่าให้โอนเงินมาให้ด้วย
โอนเงินมาก็ได้
<laughs> โอเควันนี้บ๊ายบายก่อนดีกว่าค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เที่ยวกันเยอะๆนะ